เตรียมต้อนรับการเปิดตัวของ HONOR X7d Series สมาร์ทโฟนราคาประหยัดที่มีคุณภาพและความทนทานเหนือชั้นมาพร้อมกับฟีเจอร์ AI ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานทำให้มั่นใจว่าคุณจะได้รับประสบการณ์ที่คุ้มค่าและสมเป็นผู้ใช้งานสมัยใหม่ที่มองหาความอึดเป็นเหตุผลในการเลือกสมาร์ทโฟน HONOR X7d Series มีทั้งหมด 2 รุ่นคือ HONOR X7d 4G และ HONOR X7d 5G ทั้ง 2 รุ่นมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำและกันฝุ่นระดับ IP65 ที่สามารถทนต่อการตกกระแทกสูงสุด 2 เมตรทำให้คุณสามารถใช้งานได้อย่างสบายใจในทุกสถานการณ์ แต่นี่ไม่ใช่สิ่งเด่นเพียงพอ HONOR X7d Series ยังมาพร้อมกับปุ่ม AI Button ที่ช่วยเข้าถึงคำสั่งและฟีเจอร์สำคัญได้อย่างรวดเร็วทำให้การใช้งานสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่ายและสะดวกมากขึ้น อีกทั้งยังมีฟีเจอร์ AI Eraser ที่ช่วยลบสิ่งรบกวนในภาพได้อย่างแนบเนียนและเป็นธรรมชาติทำให้ภาพของคุณมีคุณภาพและความชัดเจนมากขึ้น และนี่คือสิ่งที่คุณคงจะต้องการทราบเพิ่มเติม HONOR X7d 4G มาพร้อมกล้องหลักความละเอียดสูงถึง 108 MP ที่เก็บรายละเอียดได้อย่างคมชัดทำให้การถ่ายภาพของคุณมีคุณภาพสูง และเหมาะสำหรับการแชร์ลงโซเชียลและวิดีโอคอลพร้อมกับกล้องเซลฟี่ด้านหน้าความละเอียด 8 MP ที่ช่วยให้คุณสามารถถ่ายภาพถ่ายตัวเองได้อย่างง่ายดายสำหรับ HONOR X7d 5G มีชิป Qualcomm Snapdragon 6s Gen 3 ที่ช่วยประหยัดพลังงานและควบคุมอุณหภูมิได้ดีทำให้สมาร์ทโฟนมีการใช้งานทั่วไปและการประมวลผลกราฟิกที่สมดุลทำให้รองรับการเชื่อมต่อ 5G และมอบประสบการณ์มัลติมีเดียที่ลื่นไหลอย่างเหนือชั้น แต่นี่ไม่ใช่สิ่งเด่นเพียงพอ HONOR ยังเตรียมพบกับคุณด้วย HONOR Pad X7 แท็บเล็ตมินิคุณภาพดีที่รองรับการโทรเข้าออกมาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ 8.7 นิ้วทำให้คุณสามารถรับชมวิดีโอหรือเล่นเกมได้อย่างสะดวกและสบายตาพร้อมแบตเตอรี่ความจุ 7020 mAh ที่ให้การใช้งานยาวนานทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดเร็ว เตรียมพบกับสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตที่คุ้มค่าและทนทานเหนือชั้น พร้อมวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไปที่ HONOR Experience Store ทุกสาขาร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ และแพลตฟอร์มออนไลน์ชั้นนำ Shopee พร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้ม และของแถมพิเศษมากมายผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ www.honor.com/th หรือติดตามข่าวสารและกิจกรรมดีๆจากทาง HONOR ได้ที่ Facebook HONOR Thailand คุณคิดว่าสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตของ HONOR มีคุณสมบัติที่ดีแค่ไหน คุณคิดว่ามันคุ้มค่าหรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในกลางคนรู้จักกันเถอะ